สวัสดีครับคุณผู้ชม
อัดวิดี อัดวิดีโอละ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกับมิสเตอร์ชาร์กแล้วก็มิสเตอร์นาวินนะครับ ในเกม Grow a Garden ของปลอมนะครับ ใน Roblox นะครับ ดูซิวันนี้ผมกับนาวินจะมาเล่นเกมนี้ให้คุณผู้ชมดูออกมาในแบบไหนไปดูกันเลยครับ
โอ้โหไม่พอ โอเคแล้วก็ candy มียี่สิบเลย ซื้อไปก่อนนะครับ เอามาตุนไว้เยอะ ถั่วน้ำตาล
เขามีหูฟังด้วยเนาะ ดูดู
ไม่ต้องไม่ต้องใช้
หูฟังมาเชื่อมได้ก่อ นี่เชื่อมได้ก่อ วิน หูฟังเชื่อมกับคอมนี่ได้ก่อ
นี่คือถั่วน้ำตาล นี่คือลูกอมนะ กดกด E เพื่อเก็บ เอากดเหมือนเหมือนเหมือนเกมโกะการ์เด้นเลย หืม แล้วต้องการไปซื้อโดนัทนะกด E เลย
ทีเล็กในกัวการเล่นคงไม่ได้รีวิวให้ดูใช่ไหมนาวิน
อาจจะไม่ได้นะครับ
ก็ดวงมันไม่มีอะคุณผู้ชมจะทำไงอะถ้าดวงมันไม่มีก็
น่าจะไม่ได้
ก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชมรีวิวเท่าที่มีนะครับเนาะ เราควรพอใจในสิ่งที่เรามีนะครับคุณผู้ชม
อึบอึบ
เราทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปรับของระดับมิติกนะคุณผู้ชม ปลูกอันนี้ก่อนปลูก ห้าปลูก ปลูก ปลูก ปลูกเป็น แนวชิว กด E ถั่วน้ำตาล ชูการ์เบด โอ้โห อย่างนี้ฟาร์มได้ทั้งคืนอ่ะคุณผู้ชมดูดิ ช็อกโกแลตก็ได้ ลองเอาไปขาย กด E เฮ้ยไม่ใช่ดิขายขายตรงนี้ กด E แล้วก็กด เจ็ดร้อยโอ้ ว้าว ดูสต็อกซีมีอะไรขาย โอ้ โอ้ อืมไม่มีตังค์ ยังไม่มีตังค์เลย อันนั้นกี่บาทวะ ซื้อช็อกโกแลตมาเยอะๆเลย ช็อกโกแลตไม่มี ช็อกโกแลตดูสิอันนี้สามพันเลยเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บตังค์ไปก่อน โอ๊ย เล่นตามเพื่อนมา เพื่อนชวนเล่นกูก็เล่นตามสิเฮีย กด E quest ที่หนึ่งเสร็จสิโอ้ยคุณผู้ชมอันใหญ่อันใหญ่ เจออันใหญ่เจออันใหญ่ เจออันใหญ่เจออันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่ ขายขายขาย อันใหญ่อันใหญ่ขายได้เท่าไหร่ พันว้าวโอ้ โอ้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  เซของให้ถึงสี่พัน กด E เพื่อพูดคุยเห็น วัด ไม่เข้าใจ Guess can ไม่สนใจกัน โอ้ตอนนี้เรามี หนึ่งพันแล้วต้องเก็บตังค์ไว้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่ง restock นะเดี๋ยวมาซื้อแป๊บ รอก่อน เดี๋ยวอ้ายมาซื้อ กด E E รอผมเก็บตังค์ก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวไปซื้อ มีเรื่อยด้วยเหรอเฮ้ย ถามจริง พัน มันนี่อีกต้องการ ต้องการอีก โอ้เพื่อนเพื่อนเขามีแต่ของดีๆ ชวนเล่นก็ไม่ให้กูด้วยโอ้ เต็มแล้วเต็มแล้วโอ้ยรอบนี้ได้แน่ ว่าไงเพื่อน ขายขายก่อนนะ เฮ้ย ไม่ทันแล้วจะไม่ทันอยู่แล้ว เออ กูจะไม่ทันแล้วเนี่ย กู ซื้อซื้อซื้อเออ ร้านค้าเมล็ดอือหือ ซีสแพ็ค แล้วได้แพ็คมา ลองดูสามสิ สามคืออะไรไม่เข้าใจ ระดับ mythic อันสามระดับ mythic โอ้โห อย่างนี้ผมรวยเลย โอ้ ผมก็ต้องปลูกไว้ ตรงไหนดีวะ ช่วยกูหน่อยนะ หลามช่วยนะช่วยหน่อย ขนมปังเอาไว้ตรงนี้ หนึ่งเออ อุ๊ย เก็บตังค์เรื่อยๆคุณผู้ชม ก็หนุกหนุกหนุกอยู่นะ เออ มัชรูม เนี่ยมันคือมัชรูมอ่ะ อยากคุณผู้ชมดูดิมัชรูมอ่ะ มัชรูมอ่ะ มันคือมัชรูมเหรอวะ กูไม่รู้เลย เก็บแต่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต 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 เกมนี้มันเก็บง่ายมากเลยอะคุณผู้ชม โอ้ยเอียงวะ เกมเก็บง่ายมาก ดูซิอะไรขาย ไม่ไม่ขาย อุ้ย ของดีขาย ไม่ใช่มัชรูม นี่ไงมัชรูม เดี๋ยวคุกกี้ เดี๋ยวคุกกี้ เดี๋ยวคุกกี้ค่อยมาซื้อ กดเรียน มีอะไรขายบ้างตอนนี้ เมื่อกี้หาระดับดีมาขายอันเนี้ย ไม่ได้ซื้อ
อย่าถ่ายคลิปนี้สิบนาทีเด้อ
หนึ่งหนึ่งเอ่อ แค่นี้ นี่ใหญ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 ่ ทำ quest ทำ quest กดกดกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดยังไง ขายทั้งหมดโอ้ยสองพันกว่า โอ้ เราเพิ่งมีเก้าหมื่นเอง โอ้โห น้อยจังวะ ไม่รับใครง่ายๆหรอก กระเป๋าเต็มง่ายจ้า กระเป๋าเต็มง่ายจ้า ไม่เหมือนในโกการ์เด้นกระเป๋าเต็มไม่ง่าย เก็บได้เยอะ จ้า โอ้ ขอบใจเพื่อน โอ้ โอ้โห โอ้โห ทำไมเพื่อนใจดีขนาดนี้ ถั่วน้ำตาลด้วย เดี๋ยวให้ของเพื่อนหน่อยละกัน เว้ย อะไรอีกวะ ขายดีกว่า โอ้สี่พันเลย ดี เก็บตังค์ให้ถึงหมื่นหนึ่ง แล้วค่อยปิดคลิป อืม โอ้ใหญ่ชิบ ใหญ่ชิบ ใหญ่ชิบเลย
เอาตัวได้กี่บาทแล้วตอนนี้เก็บเงินได้กี่บาทแล้ว ถึงหมื่นหนึ่งยัง
ยังห้าพันอยู่เลย
โอเคโอเคโอเค ถ้ายี่สิบนาทีเนี่ยคลิปยี่สิบนาทีมันพูดบ่ได้นะเว้ย
โอ้โห
ต้องเร็วๆนะนะ
งั้นรีวิว
ตัวพูดจะก็ว่าโทรศัพท์ครั้งเนี้ยมันบ่เหมือนหมู่ดู พูดคลิปได้จำกัดดูแต่ถ้าไปช่องสองหนึ่งอ่ะมันพูดได้ตลอดเลย
โอ้
อยากแค่ไหนก็พูดได้
เพื่อความสะดวกสบายคุณผู้ชม
อยากแค่ไหนก็พูดได้
เราก็จะซื้อไป
อันนี้ต้องถ่ายคลิปแบบโบราณสมัยฉลามกับนาวิน Channel นะนี่
ขออนุญาตกด F นะ
อันนี้ไม่ช่องอันนี้ไม่ใช่ช่อง YouTube ฉลามกับนาวิน Channel แบบโบราณแล้วนะคุณผู้ชมเราเราก้าวเราก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของช่อง YouTube ของช่อง YouTube ฉลามกับนาวินนะครับเป็นยุคใหม่นะคุณผู้ชมไม่ใช่ยุคฉลามแอนนาวินหรือฉลามกับนาวิน
ต้น เอ้ยโยโบ
Channel หรือฉลามกับนาวินนะครับมันหมดยุคนั้นไปนานแล้วคุณผู้ชม
สองพัน โอ้โหเจ็ดพันแล้ว เย้ อายุหนึ่ง อีเวน รดน้ำตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ รดน้ำให้หน่อยได้ไหม อืมรดน้ำ ได้ไหม รดน้ำได้อยู่ ช่างมันเถอะ มัดมัดรูมห้าสิบ เรามีเงินอยู่เจ็ดพันนะคุณผู้ชม โอ้กดเคมได้แล้ว ไม่เอาครับ
นี่มันจีว่ากลัวการดินเทียมอยู่
โอ้ถั่วน้ำตาล F ได้ไหมได้ไหม ถั่วน้ำตาล F เอ่อเอ่อ กินอะไรได้บ้างเนี่ยเอ้ย มันกินอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ช่างมัน บ๊ายบาย ฮึบ กด E โอ้ ปิดคลิปเลย ได้ละ
สวัสดีครับ นี่สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ